จะพาคุณผู้ชมมาเบิ่งเรื่องของการพักชำระหนี้ของลูกค้าธกสกันแน่นะคะ ซึ่งก็มีมาตรการเรื่องของการซอยเหลือผู้ที่เป็นลูกค้าธกสพี่น้องเกษตรกรที่มีเงินกู้กับทางธนาคารนะคะ ซึ่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นมีการพักชำระหนี้ให้สำหรับลูกค้าที่มีสัญญาการกู้เงินกับธกสทุกสัญญาบ่ร่วมกันแล้วบ่เกิน สามแสน บาทนะคะ โดยในเรื่องนี้ทางรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงการคลังเพิ่นได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินมาตรการพักชำระหนี้ลูกค้ารายย่อยในพื้นที่ของจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงการคลังและกับประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสเพิ่นก็ไปพร้อมด้วยนายยุวพลวัตถุนะคะรองผู้จัดการธกสลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานการรับเกษตรกรเข้าสู่มาตรการพักชำระหนี้สำหรับลูกค้ารายย่อยที่มีเงินต้นนะคะเป็นหนี้ร่วมทุกสัญญาบ่เกิน สามแสน บาท ซึ่งนายสุวิทย์จันทวรนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอให้การต้อนรับอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอเมืองนะคะหนองบัวลำพูโรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์อำเภอนากลางและก็เยี่ยมชมกิจกรรมฟื้นฟูศักยภาพลูกหนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านอาบสร้างนะคะตำบลกุดดินจีอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูที่เข้าร่วมโครงการฟื้นฟูศักยภาพในการประกอบอาชีพภายใต้หลักการนะคะตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ในการประกอบอาชีพและก็เพาะเห็ดในโรงเรือนตัดดอกนะคะจำหน่ายในพื้นที่นั่นก็คือมีเห็ดโบดนะคะเห็ดนางฟ้า เห็ดฮังการีนะคะเห็ดหูหนูและก็เห็ดขอนขาวซึ่งก็มีโรงเรือนในการเพาะเห็ดจำนวนหนึ่งร้อยโรงเรือนนะคะและก็ได้ผลผลิตเฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่สิบตันต่อเดือนค่ะโดยทางธกสได้มีส่วนร่วมในการสร้างเครือข่ายให้กับชุมชนโดยการเป็นที่ปรึกษาและก็ส่งเสริมให้กลุ่มวิสาหกิจบ้านอาบสร้างนะคะเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะของธกสเพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้ด้านอาชีพการเพาะเห็ดให้กับชุมชนอื่นๆรวมทั้งผู้ที่สนใจสามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้อย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองค่ะจากนั้นเพิ่นก็ได้ร่วมมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับเกษตรกรและกับประชาชนในพื้นที่เพื่อที่จะส่งมอบไออุ่นให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนำค่ะ